สวัสดีนะครับท่านผู้ชม พบกับครู NoomChristianPingpong เล่นหมากฮอสนะครับผม ช็อตนี้นะครับก็จะแนะนำการขึ้นหมากที่นิยมนะครับผม ก็ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งหลายชมรมนะครับที่เล่นกันบ่อยๆ แล้วก็ เราจะลองเล่น หนึ่งตานะครับ เป็น หมากสองแบบนะครับผม อย่างแรกนะครับผม จะเป็นวิธีการขึ้นหมากนะครับผม ที่ นักกีฬาส่วนใหญ่หรือว่า ประชาชนส่วนใหญ่เอาฝั่งเดียวนะครับผม อันนี้เรียกว่าทรงอีปุ้มนะครับผม ก็สามารถขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือว่าอันนี้ก็ได้นะครับผม เป็นหมากที่แน่นเหนียวนะครับแพ้ยากแต่ก็เสมอง่ายนะครับผม แต่หมากอีปุ้มก็จะมีจุดอ่อนอยู่หลายจุดนะครับ ที่เซียนๆเขากล่าวไว้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ที่นิยมอีกอย่างนึงผมเคยเล่นตอนเด็กๆบ่อยมาก ก็เรียกว่า5แต้มนะครับ จะเป็นทรงเหมือน5แต้มลูกเต๋าครับผม เป็นหมากที่แลกได้ต่อได้แล้วก็ มีชั้นเชิงหลากหลายเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็จะมีจุดอ่อนเหมือนกันครับ แต่ต่อมาเป็นหมากที่ได้เรียนใหม่ ก็จะมี3ตัวเรียง นะครับผม เป็นหมากที่รับมาตรฐานหรือว่ารับหมากอีปุ้มรับหมากหลายๆหมากได้นะครับดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นิยม ของสกายแลบของ ที่เล่นข้างถนนก็จะมี อันนี้จำไม่ได้ว่าย่อสั้นหรือเหลี่ยมเตี้ยนะครับมันมีชื่อเตี้ยของมันอยู่ เป็นหมากที่ ก็นิยมเล่น ลองลงมานะครับแต่ก็สามารถจะเจาะตรงกลางได้นะครับ เป็นจุดอ่อนมันนะครับผม แล้วก็ หมากนี้ เป็นหมากที่ถูกยกให้ เป็นนั่นเลย เป็นไฮไลท์เลยคือมาตรฐานนะครับผมก็เพิ่งเรียนรู้จากการมาเรียนนะครับ แต่ก่อนก็ไม่รู้ว่าเดินอย่างนี้นะครับมาตรฐาน นี่เราจะมาเล่นกันหนึ่งตานะครับทดสอบหมากที่แตกต่างกัน ฝั่งนี้จะเดินก่อน เป็นมาตรฐาน ส่วนฝั่งนั้นจะเดินหลังเป็น5แต้ม แปรรูปเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็ทำได้สองอย่างก็คือเข้าไปตรงกลางกับ นี่นะครับ เข้าตรงกลางก่อนปึ๊บ เข้าตรงกลางอันนี้เปิดเป็น ย่อ ต้องระวัง3นะครับถ้าเผื่อเข้ามานี่ปึ๊บ3ครับ 3หรือประมาณนี้ก็โดน ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ผมไม่เดินนะครับผมบอกเฉย ผมบอกเฉยแต่ผมไม่เดิน ผมจะเดินตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บนี่นะครับผมกันไปก่อน อันนี้ก็จะมีวิธีการแปรขบวนอีกหลากหลาย มานี่ฟึบ ถ้าเราพุ่งเข้าไปปึ๊บปิดครับ ถ้าปิดล่ะครับ มานี่ อันนี้เปิดแรก จาก5แต้มเป็นทรง5แต้มกลายเป็นทรง3ตัว มานี่เรา กันยังไงนี่ ผมมานี่นะครับผม อันนี้ก็เอามากันนะครับผม ผมตัดสินใจเช่นตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ตีมาทางนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ เข้าฮอตแล้ว ตัวขาวก็จะมาเข้าฮอตตรงนี้ อันนี้ นะ เตรียมกิน3ตัวขาว กลัวจะมาหย่อนตรงนี้ ตัวขาวก็ มานี่ ดำ
หนูกินข้าวไป
กินแล้ว ซักผ้า
โอ้ยแม่ท่านได้กินข้าวอยู่
กินข้าวแล้วซักผ้าแล้ว ตัวขาวก็จำเป็นต้องเข้านะครับเพราะว่าถ้าไม่เข้าก็จะตายนะครับผม
แม่การของน้ำเด้เช้า
ปึ๊บ นี่ ตัวขาวเข้านี่ ดำจัดการดำจัดการ ดำแรกนี่ ปึ๊บ ตัวข ดำมาเนี่ย ทำให้ขาวหนีไม่ได้ขาวติด ดำมานี่ ปึ๊บ ก็ ขาวเดินมา ดำ เข้า ขาวจำเป็นต้องเดินแล้วนะครับตอนนี้ ดำจำเป็นต้องเดินแล้วถ้าเข้าก็จะเปลี่ยนทาง ถ้าไม่เข้าก็ติดสอง ดำมานี่ ขาวเดินมาปึ๊บ ดำเข้าเดินเข้า ถ้าดำมานี่ก็ติด ตัดสินใจเข้า ปึ๊บ ขาวเปลี่ยนทาง ปึ๊บ กินไปกินต่อ ทำให้ ขาวชนะนะครับ